ไม้มงคลต้นเงินต้นทอง เนี่ยเขามาชำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำเป็นค้าง
น้องก็จะแบ่งมาให้เหมือนต้นนี้น้องก็จะแบ่งมาให้น้องพรน้องสาว เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ก็ พี่นางดอง ทีนี้เราก็พอเราได้จากต้นนี้มาจากน้องใช่ไหมเราก็มาแยกเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็จะเอาไปฝากเขาอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เขาก็จะได้มีเหมือนเราเพราะเขาชอบเหมือนกัน
อ๋อ เออเนาะ
ถ้าเราไปเจอคนที่เขาชอบอะไรเงี้ยเราก็ของเราก็มีอะไรเงี้ยแบ่งได้เราก็จะแบ่งไป
แลกเปลี่ยนกัน ใช่ แลกเปลี่ยนกันเนาะ
เศรษฐีเรือนในเนี่ยก็จะมีร่องสีขาวอยู่ข้างใน
เออเหรอ
นี่เราไว้ในบ้าน แล้วก็นี่เราต้องไว้นอกบ้านแต่ว่าเราอยู่นอร์เวย์เราต้องมันจำเป็นต้องไว้ในบ้านหมด
อ๋อเหรอข้อสังเกตอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่รู้คิดว่าต้นเดียวกัน
จ้ะ เนี่ย พี่เพนเอาไปต้นนี่
อันนี้เรือนนอก
เอาไปต้นพี่ต้นที่สมบูรณ์หน่อย
อันนี้เรือนใน เศรษฐีเรือนในเรือนนอก
จ้ะ
เจ้าของสวนขยัน อยู่เฉยๆไม่เป็น
ไม่หรอกเวลาพักเราน้อยพักจริงๆ
ดูกระถางเขาสิคะเนี่ย เข้าใจนะ
กระถางมีทุกอย่าง
ไอเดีย ทำกระถางเองด้วย
น้องสาวค่ะน้องสาวเป็นคนทำมาให้
เหรอ
ทุกปีก็จะมีแบบของขวัญวันเกิดมาเป็นพวกอะไรเงี้ยข้างใน
ของสวน
อ่ะแล้วก็จะเนี่ยของเขา
โอ้ช่วงโควิดอย่าว่าลบอย่างเดียวนะบวกนะเนี่ย
ทีนี้ จ้า
ทำบวกจากโควิดเปลี่ยนแปลงจากลบกลายเป็นบวก
เปลี่ยนแปลงชีวิต
โควิดเปลี่ยนแปลงชีวิต กระถางที่สองเรียบร้อย
จ้ะเรียบร้อย
วิ่งงามงามงามมากเลย งามมากเลย
เนี่ยทีนี้เราก็
กระถางที่สองรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์หมดเพราะมันเขียวและใบมันใหญ่ มันมองไม่เห็นโอ้เพื่อนๆโชคดีจังเลย เนี่ยจ้ะ เจ้าของสวน บอกอนุญาตให้เด็ดเองเลยจ้ะชิม
ชิม
ฝีมือนะคะเนี่ย อ้าวกล้องทำไมมันไม่ชัดล่ะ
ใช่อันนี้
เพื่อนๆนี่ แตงเขาปลูกเองนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องบิดอย่างนี้มันจะได้ไม่ช้ำ เก็บจากต้น มันไม่อยากจะหลุดเลย บิดนานๆไม่หลุดสักที
เจ้าของสวนขี้เหนียวมั้ง
<laughs> ไม่ยอมหลุดโอ้ยเพราะว่าดึงไม่ได้ ต้องระวัง โอ้เพื่อนๆเนี่ย จากต้นเลยจ้ะ แตงกวา เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย เรียบร้อยเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็ ตะบองเพชรอยู่ตรงกลาง ดูสดชื่นดี ยายเพ็ญก็เรียกไม่ถูก นี่เจ้าของบ้านเขาเรียกว่าชาพลูยายเพ็ญเรียกไม่ถูก <laughs> เจ้าของบ้านก็ชื่อน้องเพนนะจ๊ะชื่อเดียวกันนะจ๊ะ
ชาพลู
งามงามดูใบใหญ่ใหญ่ อยู่ที่ต่างประเทศนะเนี่ย เอามาปลูกได้เนาะ
เก็บใกล้หมดเลยพี่หนูเก็บออกเลย
โอ้ย อ๋อเหรอเก็บออกทำไม
ที่จริงก็จะมีหมดเลย ถ้าไม่เก็บออกเขาจะไม่เจริญเติบโต